สวัสดีครับ ตอนนี้รายการคุณไทยทามเที่ยวทั่วไทยอยู่ร้านแป๊ะธงเป็ดย่างนะครับ อยู่แถวโลตัสเตาปูนนี่เองนะครับผม ตอนนี้เราจะมาชิมเมนูอร่อยนะครับ ที่เขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ เป็นต้มยำนะครับ สูตรต้มยำของร้านแป๊ะธงเป็ดย่างนะครับ อยู่ แถวบางซื่อใกล้ๆนี่เองนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆนะครับ เชิญมาชิมได้นี่ครับเมนูนะครับ ดูสีสันสิครับ เข้มข้นและอร่อยรสชาติจัดจ้านอร่อยมากกล้าการันตี เส้นต่างๆนะครับ อร่อยนะครับ เส้นหนืดแล้วก็รสชาติดีมากนะครับกำลังดีนี่เรามาชิมกันเลยนะครับ มีกุ้งมีไข่นะครับแล้วก็เราตามด้วยเราสั่งหมูกรอบที่อร่อยที่สุดนะครับ ของร้านแป๊ะธงไก่ย่างแล้วก็สั่งเมนูผัดกะเพราเป็ดบ้าง ผัดกะเพราหมูกรอบ ผัดกะเพราก็ขึ้นชื่อนะครับ รสชาติอร่อยมาก ส่วนเมนูเป็ดเรามาดูน้ำจิ้มของเป็ดกันนี่ครับ น้ำจิ้มเป็ดแล้วก็ตามด้วยเป็ด ย่างนะครับนี่ครับ อร่อยมากเลยครับขอแนะนำร้านแป๊ะธงนะครับผมเป็ดย่างนะครับ กับคุณไทยทามเที่ยวทั่วไทย